สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตะกร้าอเนกประสงค์นะครับ เป็นตะกร้าแบบว่าพับได้ หรือว่าเรียกว่ากล่องอเนกประสงค์ก็ได้ครับ ตะกร้าหรือกล่องตัวนี้ สามารถพับเก็บได้ พกพาสะดวก เนี่ยครับ พับลง ยกขึ้น ตัวนี้ก็ พอยกขึ้นปุ๊บ ตัวนี้ก็จะลงไปล็อก ก็เป็นกล่องหรือเป็นตะกร้าแล้วนะครับ มีหู รุ่นนี้จะเป็นรุ่นมีหูนะครับ ตัวพลาสติกตัวนี้ ทำมาจาก โพลีโพรพิพิลีนนะครับ เป็นพลาสติก เกรด food grade ครับ สามารถใส่อาหารได้ แล้วก็ขนาดของมันนะครับ ตอนที่พับอยู่นี่ก็อยู่ที่ 35.8 ก็คือความกว้าง กว้างอยู่ที่ 35.8 ยาวอยู่ที่ 49.6 เซนนะครับ สูง แค่ 6 เซน แต่พอเรากางแล้ว พอกางแล้วนะครับ ก็จะอยู่ความสูงอยู่ที่ความกว้างก่อนนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 35.8 เซนเท่ากัน ความยาวก็อยู่เท่าเดิมนะครับ ความสูงจะเพิ่มเป็น 24.7 เซนนะครับ แล้วก็น้ำหนักของตัวมันอยู่ที่ 1.1 กิโลนะครับ ครับ เรามาทดสอบน้ำหนักกันนะครับ ว่าสามารถรับน้ำหนักได้อยู่ประมาณไหน ตอนนี้ผม ลองเอาน้ำแพ็คนะครับ น้ำแพ็ค ตัวนี้จะเป็นอยู่ที่ขวดละ600 มิล 12 ขวด 12 6 ก็ 72 ประมาณ 7 โล 2 นะครับ 7 กิโล 2 เรามาดูว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะยกขึ้นให้ดูนะครับ ดู 7 โล 2 ครับ ยังยกได้สบายๆครับ ผมว่าน่าจะได้หลายโลอยู่ แต่ผมเคยลองเทสแล้ว สามารถใส่ของได้เต็มตะกร้าเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม ของอะไรก็ตามผมใส่เต็มตะกร้าก็ยังยกได้สบาย ลองหาดูนะครับ เป็นอะไรที่น่าใช้มาก มันกระทัดรัดเก็บง่าย แค่เรา ดันปุ๊บ ดันสองฝั่ง แล้วก็ค่อยๆ ก็จะลง สนิท เวลาใช้งานก็ดึงขึ้นธรรมดาครับ แล้วก็ แค่นี้ ก็เป็นตะกร้า เอาไว้ใช้จ่ายตลาด หรือไว้ใส่เครื่องมือ หรือไว้ขนของได้สารพัดขนนะครับ ครับ จบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ครับ